โอ้ย มันจะเข้าฟรีวันเพื่อน เดี๋ยวเช็คแป๊บ มีตัวไหลลงมาวะเอ้ยมี5กลมนะ โบ๊ะสวยวาย3เอ้ย4ตัว เข้าฟรีในฟรีนั่นเพื่อนนะอุ้ยจัดไปโอ้โหยัง โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับ PNR27 นัดทุกคนนะ วันนี้จะพามาเล่นเกมของค่าย PG เหมือนเดิม เหมือนทุกๆวันเลยเพื่อน วันนี้มาจัดมาจอง2ให้นะ เหมือนเมื่อวานมองจอง1โอ้โห แตก 6,000 กว่า เมื่อวานโคตรสุด จะหมดตัวแล้วนั่นเพื่อนนะ แตก 6,000 เมื่อวานนะ วันนี้มาเดี๋ยวเรามาลองลุ้นไปด้วยกันนะว่ามาจอง2จะให้เราเท่าไหร่นะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่มนะทางผมนะสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นั่นเพื่อนนะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่ม bet 10 auto 30 ไป มา ทุน 300 นั่นเพื่อนนะ เหมือนเดิมนะ คงไม่ต้องพูดนะว่าทุนเท่าไหร่ ผมมาด้วยทุน 300 เหมือนทุกๆวันอยู่แล้วนั่นเพื่อนนะ มาลุ้นไปพร้อมๆกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู combo ของจอง2ว่ามันจะโบบะไหมนะ combo แบบเยอะแน่นอน แต่ว่าจอง1นี่ถ้าจ่ายนี่จ่ายหนักนะ ส่วนมากจอง1จะจ่ายหนัก แต่ว่าจอง2นี่ combo จะเยอะ แต่มาดูวันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคมา ลุ้นฟรี เฮ้ย โอเค มา เข้าเลยเพื่อนๆ มา หมดไปแค่6หมุนเท่านั้น เข้าฟรีแล้วมา โอเค เดี๋ยวไป ลุ้นฟรีกัน <coughs> 10 หมุนนั่นเพื่อน จอง2มา เฮ้ย เงียบเลย โอเค วาย2ตัวยังไงต่อโบ๊ะ โอเค อีแดงเชื่อมนะ กับ2กลม
五条
ยังไงต่อโบ๊ะ สวยวาย2ตัวยังไง บง มาไหลมาคูณ10มา ยังคูณ10ให้ โอ้โหแต่ คอมโบน้อยนะ มาหมุนสุดท้ายยังไงต่อโห bet 10ส่วนมาก bet 10ไม่ค่อยแจก ส่วนน้อยน่าจะแจกนะ bet 10ให้น้อยมากเลย450โอ้โหมาหมุนสุดท้ายยังไงเดี๋ยวลุ้นกันนะ โบ๊ะเอ้ยยังมาอยู่ ไว้2ตัวยังไงมีตัวต่อไหมโอเคยังได้2ขีด โอเคหมดแล้ว bet 10นะได้มาเกือบ500นั่นเพื่อนนะ400กว่าบาทนะโอเคพอรับได้นั่นเพื่อนนะ โอเค485มา อีก21หมุน เดี๋ยวเราจะไปเพิ่ม bet เหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะ bet ยี่ auto 30เหมือนเดิม ไล่ไปทีละ10ทีละ10โอ้โหไม่มีโอเค2ขีดนึกไม่มี อุ้ย อีกตัวไม่มี
东园一点红。
ยังไงต่อ
条二条。
5กลมลงมาโอ้โหไม่ลง เงียบจัดนั้นเพื่อนนะ วันนี้ยังไม่มี feel แบบกดเทอร์โบนั่นเพื่อน มาวาย2ตัวช่อง3ยังไงไม่มี โอเค มาไปเพิ่ม bet เป็น bet ยี่โอเค auto 30เลย อุ้ย5ขีดสวย มีตัวต่อไหมโอเคได้อยู่ หุยเหลี่ยมช่องแรก เหลี่ยมช่องแรกเข้านะรวยบอกเลย อ่ะยังมายังไหล ขอให้ bet ยี่อย่าเกลือก็พอนั้นเพื่อนนะ เข้าฟรี bet ยี่สักทีหนึ่งไว้2ตัวไง โบ74 บาทเท่านั้น bet ยี่ โอ้โหคูณ5ไม่มีตัวแตกอีก คอมโบไม่มานะ เหมือนจะเกลือนั่นเพื่อนนะ โอ้โห หมุนไป10หมุนแล้วนะ ไม่มี โอเค วาย2ตัวอย่างนี้มีไหมเอ่ย ไม่มี 2ขีดมา
二条。
อ้าว นึกว่าจะค้างซะละ โอ้โห ดูด เอ้ย เหลือ500แล้ว เมื่อกี้จาก800อ่ะ โอ้โห ดูดอย่างเดียวเลยอ่ะ หมดยี่ จะขึ้นเบ็ด40ได้ไหมเนี่ย ดูดิ ดูดขนาดนี้ โอ้โห นานๆทีจะมา แบบ โอ้โห ทีละ6บาทอะ เบ็ดเที่ยวได้ที6บาทบ้าปะเนี่ย นะ 2หมุนสุดท้ายยังไง หมุนสุดท้ายยังไง มาอย่างนี้ดิ 2ขีด วาง2โบ๊ะ มาไม่เป็นไร เพิ่มเป็น40แล้วแล้วกันเพื่อนนะ เพราะว่า มาเข้าตัว30 400ก็ยังพอได้อยู่ เผื่อมานะ เผื่อเข้าฟรี <laughs> โหโคตรเกลือ มาดิ มา scatter อีกตัว โอเค จัดไป อีกตัวไหมล่ะ อีกตัวไหมล่ะ โบ๊ะ ไม่มี มา เฮ้ย ไป40มารู้เรื่องบอกเลย <laughs> ยังไง เงียบ มาแล้ว5กลม ไว้ช่อง3โบ๊ะ สวย 240 ช่อง2มาต่อ มา 5ขีดไปดิ อุ้ย แต่ทีละ200 200ยิงก็โอเคนะ ขอให้แตกทุกไม้อย่างเงี้ยนะ โอเค 5กลมมาไว้ช่อง3โบ๊ะ สวย
二条。
ยังไง 5หมุนสุดท้าย มา ยังให้เว้ย วายคู่ด้วย โบ๊ะ 1,200 จัดไป วายคู่อีก โบ๊ะ อีก500 เอ้ย อีก156มา 2,600แล้วเพื่อนมา ขอ 3,000 3,000 พอเลิกเลย มา สำหรับ5หมุนได้มา 1,500 8 บาท มา ขออีก400 มา 3,000 เลิก มา ยังให้เว้ย วายช่อง3โบ๊ะ เอ้ยยังมา5ขีดมา อะไรต่อโหย มาอีก170 บาท มาไหม เฮ้ย มันจะเข้าฟรีวันเพื่อนเดี๋ยวเช็คแป๊บ มีตัวไหลลงมาวะน่ะเอ้ยมี5กลมนะโบ๊ะสวยวาย3เอ้ย4ตัว เข้าฟรีในฟรีนั่นเพื่อนนะอุ้ยจัดไปโอ้โหยังไปโอ้โหยังต่อคิดดูดิ1,600มีไหม มา น่าจะบวกเพิ่มอีก10หมุนนั่นเพื่อนนะ อุ้ยเบ็ด40มาวะ โอเค เข้าฟรีอย่างต่อเนื่องบอกเลยแตกหมื่นมาวายสองคู่วายคู่ โบ๊ะ500มีอีกไหม ไม่ไหล 5,900เพื่อนๆบอกเลยแตกหมื่นแน่คลิปนี้ สวย มาไหม มาไหลมาอีกมา โอ้โห ไม่ไหลนั่นเพื่อนนะ ที่9ยังไง ไว้คู่5กลมไปดิโบ๊ะ มีไหม เฮ้ยไม่ไหลว่ะเพื่อน วาย3ตัวยังไงโบ๊ะ768 7,000แล้วเว้ย บอกเลยแตกหมื่นนะถ้ามันแตกให้ทุกไม้นั้นเพื่อนนะบอกเลยหมื่นแตกแน่วันนี้จอง2ผม มาขออีก 3,000 เลิก โบ๊ะ ยังไงต่อ โอ้โห2ขีดไม่มาช่อง2 5หมุนสุดท้าย วาย3ตัวอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ5กลมไปเลยโบ๊ะ1,024 บาท 8,200 แล้ว โบ๊ะเอาอีก200เฮ้ย มาอีก 2,000 เท่านั้นอีกไม่ถึง 2,000 อีก 1,600 มา หมื่นจะแตกมาจอง2มาจะเป็นครั้งแรกนะ <laughs> ในการเล่นมาจองนะหมื่นแตกนะจะแตกหรือเปล่าลุ้นไปด้วยกันนะเพื่อน โอ้โหมา5กลมโบ๊ะสวย376ไม้2ตัวโบ๊ะ โอ้โหไม่ไหล เฮ้ย หมุนสุดท้ายช่วยหน่อยเถอะ โอเคมีอีกไหม อีแดง มา สวย เฮ้ย โอ้โหหมดวันเพื่อน เคี้ย 9,127 โอ้โห เข้าฟรีในฟรีมาได้มา 8,700 โอ้โหดูดิ เฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ย เอายังให้โบ๊ะสวย มีไหมอีกตัว มา โอ้โหไม่มีเพื่อนๆนะปัดเศษทิ้งเลย มาเดี๋ยวผมจะลองกดไปเรื่อยๆเพื่อนๆนะเดี๋ยวลองกดไปเรื่อยๆ bet โอเค bet 60มา โบ๊ะ โบ๊ะ อีก3บาทมาอีก3บาท โอเค นะเอา 9,000 หมื่นไม่แตกนะเพื่อน อุ้ยทำไม่ได้ว่ะ โอเคแต่ถ้าเล่นต่ออาจจะมีลุ้นนะ ถ้าเล่นเบียดสูงๆอาจจะมีลุ้นนะแต่ว่าผมพอดีกว่าเพื่อนนะพอดีกว่านะ 9,000 นะทุน300ได้มา 9,000 ใครไม่เอาบ้าง นะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ากลุ่มโบนัสไทม์ของผมคืออะไรกลุ่มโบนัสไทม์คือกลุ่มที่บอกช่วงเวลาเปอร์เซ็นต์เกมที่มันแตกนะเพื่อนนะมีทุกช่วงเวลา เช้าบ่ายค่ำดึกเพื่อนๆสามารถเข้าไปพูดไปคุยในกลุ่มได้เลยนะกลุ่มเราจะมีแอดมินคอยตอบทุก24ชั่วโมงในกลุ่มไปพูดไปคุยกันเลย โอเคนะเพื่อนนะ เดี๋ยววันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อนนะ PNR 27 เพื่อนๆเดี๋ยวผมต้องไปก่อนแล้วโอ้โหทุน300ได้มา 9,000 บ๊ายบาย